สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาไปพบกับ เจ็ด ข้อดีของสุนัขพันธุ์อเมริกันบูลด็อกกัน สุนัขพันธุ์อเมริกันบูลด็อกเป็นสุนัขที่มีความแข็งแรงและก็น่ารักครับ ซึ่งได้รับความนิยมเป็นอย่างมากทั้งในบ้านเราและก็ต่างประเทศ โดยลักษณะเฉพาะที่โดดเด่น และมีคุณสมบัติที่ทำให้พวกเขาเป็นสัตว์เลี้ยงที่ดีครับ และทั้ง เจ็ด ข้อดีนั้นจะมีอะไรบ้าง เราไปชมกันเลยครับ หนึ่ง ความซื่อสัตย์และก็ความจงรักภักดี อเมริกันบูลด็อกมีชื่อเสียงในเรื่องของความซื่อสัตย์และจงรักภักดีต่อเจ้าของ พวกเขามักจะเป็นสุนัขที่ติดตามเจ้าของไปทุกที่ และจะปกป้องครอบครัวด้วยชีวิตครับ ทำให้พวกเขาเป็นสัตว์เลี้ยงที่เหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับครอบครัวที่ต้องการเพื่อนคู่ใจและผู้พิทักษ์ สอง มีพลังงานและก็ความกระตือรือร้น อเมริกันบูลด็อกเป็นสุนัขที่มีพลังงานสูง พวกเขาชอบการออกกำลังกายและก็เล่นกับเจ้าของครับ การมีสุนัขพันธุ์นี้จะช่วยให้คุณมีแรงจูงใจในการออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้ง ไม่ว่าจะเป็นการวิ่ง เล่นบอล หรือว่าเดินป่า ซึ่งช่วยส่งเสริมสุขภาพทั้งสุนัขและก็เจ้าของไปพร้อมกัน สาม ความสามารถในการฝึกฝน อเมริกันบูลด็อกเป็นสุนัขที่ฉลาดและก็สามารถฝึกฝนได้ง่าย พวกเขามีความเข้าใจคำสั่งและพร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆครับ หากได้รับการฝึกฝนอย่างถูกต้องและเสมอต้นเสมอปลาย สุนัขพันธุ์นี้จะสามารถเป็นเพื่อนที่น่ารักและก็เชื่อฟังคำสั่งได้เป็นอย่างดี สี่ ความอดทนและก็เข้ากับเด็กได้ดี หนึ่งในข้อดีที่ทำให้อเมริกันบูลด็อกเป็นที่นิยมในครอบครัวคือความอดทนครับ พวกเขามักจะเข้ากับเด็กได้ดี และสามารถเล่นกับเด็กๆได้อย่างปลอดภัย นอกจากนี้ยังมีความอ่อนโยน และเข้าใจในความรู้สึกของคนในครอบครัว ทำให้เป็นสุนัขที่เหมาะสำหรับบ้านที่มีเด็กเล็กครับ ห้า มีลักษณะเป็นสัตว์เลี้ยงที่เงียบสงบ แม้ว่าอเมริกันบูลด็อกจะเป็นสุนัขที่มีพลังงานสูง แต่พวกเขาก็เป็นสุนัขที่เงียบสงบในเวลาที่อยู่ในบ้านครับ ไม่เห่ามากเกินไป และสามารถปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมต่างๆได้ดี ทำให้ไม่รบกวนเพื่อนบ้านหรือว่าผู้อยู่อาศัยใกล้เคียง หก มีสุขภาพแข็งแรง อเมริกันบูลด็อกเป็นสุนัขที่มีสุขภาพแข็งแรงและทนทานต่อโรคภัยไข้เจ็บ ด้วยร่างกายที่แข็งแรงและกล้ามเนื้อที่พัฒนามาเป็นอย่างดี พวกเขามีอายุขัยที่ยาวนาน และไม่จำเป็นต้องได้รับการดูแลทางการแพทย์มากนัก แต่การดูแลรักษาเรื่องอาหารและการออกกำลังกายยังคงเป็นสิ่งสำคัญครับ เจ็ด ความกล้าหาญและก็ปกป้อง อเมริกันบูลด็อกมีความกล้าหาญโดยธรรมชาติ พวกเขามีสัญชาตญาณในการปกป้องเจ้าของและบ้านเรือน ซึ่งทำให้เป็นสุนัขที่เหมาะสมสำหรับการเฝ้าบ้านและป้องกันภัยอันตราย โดยความแข็งแรงและก็ความกล้าหาญนี้ สุนัขพันธุ์นี้จะทำให้คุณรู้สึกปลอดภัยเสมอครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ สุนัขพันธุ์อเมริกันบูลด็อกเป็นสุนัขที่มีข้อดีมากมาย เหมาะสำหรับคนที่มองหาสัตว์เลี้ยงที่มีความจงรักภักดี สุขภาพแข็งแรง และมีความสามารถในการปกป้องครอบครัว อีกทั้งยังเป็นเพื่อนที่ดีสำหรับเด็กและคนในครอบครัวอีกด้วย ทำให้พวกเขาเป็นตัวเลือกยอดเยี่ยมสำหรับการเลี้ยงในบ้านครับ แต่ถ้าใครชอบคลิปนี้และคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ